ทางก็มันมีปุ่งแล้วล่ะ
ครับมาที่ช่องของเราเนอะท่านในค่าสิครับไอชีครับ
โยบ่เลยไปเขาบ่บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวเกี่ยว
ทางเจ็ดเจ็ดตาตีมที่เจ้าหันน่ะไม่เห็นมอเตอร์ไซค์มันอยู่ ตาตีมเดือกระตูหูคุกขมิกฮะ ตาตีม ที่น้ำเมาหันไปลุกขึ้นเจน ว่ากันยายี่ไปแล้วแกงชื่อติดนะ
เออเนี่ยเอออาจารย์นาครับครับ ครับ
ก็คือนี่ก็ปุ่งอยู่มันนะ ที่หูอีตานี่เห็นว่าพื้นมันเน่าแล้ว
นี่นะ
ด้านนี้อันนั้นให้แกงกินแซ่บมันไม่ถุงหรอก ไม่เห็นกันไม่เก็บบอกคนชื่อกันเก็บมาสิแล้วหุยปุ้ยเสียว่านะ แม่ผ้าก็ห้องเสื้อกันนี่ไม่เช้า ห้องเสื้อก็แยกกันไปวัด ตัวเองไม่ไป ตัวเอง นี่จากนี้ไม่ได้คุยลงวัด คุยลงวัดมัน นกนกกัน ไปมาไปแวบแล้วไปเนาะไปวัดไปซื้อแต่งเลยไม่ต้อง
เอออ่าบ้านเอฟซีโคครับ
มันไม่อยู่สิ
อีอาจริงบ้านที่เลยครับ ครับ
หรือสี่ห้าหมื่นหนึ่งชื่ออดอ้าว
อ่ะ
สี่ห้าหมื่นหนึ่งไปวัดจ้ะหรือห้าหมื่นชื่ออดอ้าวไปหาทำบุญ เขาอีไหนเห็นไปกรุงเทพเนาะพงเนาะ ไหน เนื้อได้ลามมันมาคบกันแต่แอบที่ชื่อโอ้ยแล้วกันก็ ฉันก็ดูอยู่คนเดียวก็คุยแค่แล้วกันโอ้ยนะ มันก็โอ้ยแล้วคุยแค่กันไม่ได้ไปเลย ฉันก็ดู โอเค ลุงปุ่มอ้าเนี่ยมีประโยชน์คุยแค่เลย มันได้ขายงูเลย มันก็ฉันก็ไม่เคยเห็นกินฉัน มันปุ้มยังมันกินอิ่มหมด อ่ะกระปูกันไปเนาะทำไมได้กระปูกันนะ
เช่น
กระปูสองตัวนึงชวนกินชูแกงอะ เนาะจะไปชอนจะหายไม่ได้ไปชอน ปีนก็หลายจับหดมือตัวอีก จับหลังมือใช่ไหมจับตรงตูน
โอ้
ราบ อย่างตายหลายแล้วผมเนาะ
โอ้
ตายเป็น
มันก็ละตายนั่นเหรอฮะ
อย่างยืดในตายนะตายหลาย อย่างยืดตายหลายแถวอัน ข้างกก ที่กกบุกมันพี่ ชงเทว มันจะตายอยู่ตั้ง
ตายก็จะเฮ็ดเรื่อยๆ
มันจะตายตั้งแต่ปีไก่แล้วกันหดน้ำแล้วมันเกิดแล้วกันก็เมยให้เนาะตายก็ตายแล้ว แต่ว่าพวกกันหดคูปีชมหูยืนมือขึ้นไป ยังก็เยอะตายตาย อันน้อยยังว้าเนาะ มันยืดนะ
ไม่ค่อย
นกเขายังห้าวบางกตูบอยู่บ่เนาะ
ไหนสิ
มื้อนี้
เออ
ห้าวอยู่ว่าทัน เท่าอีแต่ไหก็ได้นะใช้คลิปเนาะ
อืม
ใช้แต่ไห
เฮ้ยเอาสินบ่
หึ
เฮ้ยเอาสินบ่
มีแล้วมีได้เฮาสิมีเอาฮือเล็กเนาะ
นี่
เห็นว่าเท่าเฮาละเบ่งฮือ เห็นว่าเท่าเฮาถ้าไม่เฮาก็ยาก ผักหวานเก
อืม
ตูมันหลงหูหลงตา
นอนแอร์ครับ
ไม่ได้แก่ละ แต่ว่าพื้นมัน แต่คืนนี้กับ มันกันนั่นล่ะ มัน มันหลือมือเฮาเนาะหรือปีนมือเฮา
ยอด ฮะ
มันหาเก็บมีผู้อ่านนะมันก็จับนี้ก็พอดี เห็นมันน้อยไปน้อยกระดัง แต่คืนนี้ก็ปุ่งเลย ใครเนี่ยเราเนี่ยผักหวาน ผักหวาน ที่เห็นไม่ปบมาเขาก็ค้ำไปแล้วเขายังไป
หัวขาสิครับ
เนาะพงเนาะ
หึ
ค้ำไปแล้วเขาก็ยังไปอีกเนาะในคนเฝ้าเนาะ
อืม
เฝ้าวัดเนาะยันหมากินหันกิน
อืม ยอด
ยันหมากินหันกิน
เหนือไหลนาไอไหลมองเอานาไหลสารครับ
โย่ทางประหาชนเนาะ เก็บผักหวานนี่เก็บทหารประหาชนนะอีปูหน่อยหนึ่ง อีปูหน่อย เยอะไปโชนนะอีปูสิ ตะเทาสิ ตาเกยบ่เนาะ คือเนาะ คือตาเกยคือไม่ฟอยลงหลายนะ ตาเกย กก กกเทิงอันนี้ยังไม่ได้โป่งกกหลูกกน้อยสิโป่งอันเช่นอันนี้นั่น เช่นอุ่นๆนะกันทั้งเก่า นี่แย่ที่อีหน่อย
อืม
ถ้าอีป่อมมาดูน้ำเสือนั่น ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด มันงดจะปีมันมาจับทางนี้
ช้อปปิ้ง เรื่องอันดับแรกครับริมเช่นครับ ริมเช่น บึง
ว่า ไปโชดรถ
ทางทางไทยครับทางไทยครับชีพครับ
โอ้
เจ้าแล้วก็เกะมาขายนู่น
อือฮึ
เก็บไว้
มากินครับกินนะครับกินครับ
เก๋เลยสารวัตรมันเด็ดนะ ไปเก็บเด็ด กันเอาสิดอกมันส่งอันนี้ ช่วงนี้โอ้โอนกู มันแบบหูช่วงนี้ มันชอบโป่งขานี่แหละของเรา หลายอยู่มันก็นิดนะกับย่างเข้าไปเอาสิ
เออ
โนเก็บมากินเลยเลย ถ้ามันปรุงยาวก็เข้าไปเอา ปรุงยาวเขาก็ไปเอามากิน
ได้ได้ใช้ตัวเองนะครับคุณค่า
เอามาชนะกับเขา